สวัสดีค่ะ วันนี้แม่กบก็มีเมนูหอยหลอดผัดใบโหระพานะคะ เดี๋ยวเราแกะเนื้อหอยออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดค่ะ การแกะเนื้อหอยหลอดนะคะ เขาจะมีแนวแบบนี้นะคะ จะใช้กาบของหอยหลอด หรือว่าจะใช้ใบมีดบางๆก็ได้นะคะ เซาะตรงด้านข้างอะค่ะ เขาจะมีแนวของเขาอยู่เนาะ ค่อยๆเซาะเขาออกมาค่ะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นแนวแบบนี้นะคะ เซาะทั้งสองด้าน แล้วก็เดี๋ยวเขาจะหลุดออกมาง่ายค่ะ ตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นกระเพาะของเขานะคะ เราจะทำความสะอาดนะคะ ผ่าหรือว่าขูดเขาออกค่ะ เอาดำๆนะคะ ให้เหลือเขาแต่ตัวขาวๆนะคะ เราก็จะได้เนื้อ แบบนี้นะคะ ที่ล้างของแม่กบก็จะใช้น้ำนะคะ เกลือนะคะ ใส่ไปเลยนี่ เกลือ แล้วก็จะใช้น้ำส้มสายชูด้วย นะคะ น้ำส้มสายชูจะช่วยในการดับกลิ่นคาวของอาหารทะเลหรือว่าเนื้อที่มันมีกลิ่นนะคะ นะคะ ก็จะล้างล้างนะคะ แล้วก็เขาจะทำให้เนื้อ พวกนี้จะเด้งๆอะค่ะ เนี่ยขยำเข้าไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะล้างอีก ก็จะไม่มีคาวเลยนะคะเนี่ย หอยหลอดเนี่ย ต้องทำความสะอาดดีๆนะคะ เพราะว่า เห็นที่แม่กบเอาออกไหมคะ เนี่ยเห็นไหม ล้างแล้วก็ กลิ่นคาวเขาจะไม่มีเหลือเลยนะคะ เราก็จะล้างล้างเขานะคะ ล้างให้สะอาด ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ นะ เราล้างดึงตรงกระเพาะเขาอะออกให้หมดนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างเนาะ เขาก็อยู่ในดินในทรายนะคะ หอยหลอดเนาะ อีกนิดนึงนะคะ ก็จะใส่น้ำส้มไปนะคะ เกลือนะคะ ขยำขยำขยำนะคะ นี้ เห็นไหมคะ แล้วเราก็ล้างน้ำเปล่า สักสองรอบนะคะ แม่กบจะล้างสองรอบแบบเนี้ย แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป ล้างให้เขาหมดฟองเลยนะคะ กลิ่นคาวก็จะหายเกลี้ยงเลยนะคะ ใช้วิธีนี้ล้างปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกอาหารทะเลนะคะ จะช่วยให้ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ น้ำส้มสายชูเนี่ยดับกลิ่นได้ดีมากเลยนะคะ ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ ค่ะ เราก็จะผัดแล้วนะคะ แม่กบก็จะมีแค่กระเทียมสับกับพริกซอยนะคะ เนื้อหอยที่เราล้างทำความสะอาดไว้แล้วนะคะ โหระพาจากในสวนค่ะ สดเลย แล้วก็เครื่องปรุงแม่กบก็จะมีแค่นี้นะคะ ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยพริกไทยนะคะ วันนี้แม่กบจะใช้เนยผัดค่ะ เพื่อความหอมนะคะ เนยละลายแล้วนะคะ ใส่กระเทียมแล้วก็พริกที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ผัดจนเหลืองดีนะคะ กระเทียมเหลืองดีแล้วนะคะ ก็ใส่เนื้อหอยหลอดที่เราเตรียมไว้นะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว แล้วก็ส่วนน้ำตาลผงชูรสแม่กบไม่ใช้นะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ทานก็สามารถที่จะปรุงเพิ่มเติมได้ตามใจชอบเลยค่ะ ใช้ไฟแรงในการผัดนะคะ ผัดพอเขาสุก ตัวเขาสีขาวขุ่นขึ้นมาก็ใช้ได้แล้วนะคะ เติมใบโหระพา หอยหลอดอย่าผัดนานนะคะ เขาจะเนื้อเขาจะเหนียวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้หอยหลอดผัดใบโหระพานะคะ จะทานกับข้าวหรือว่าจะทานกับสปาเกตตี้ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้แม่กบขอทานกับเส้นสปาเกตตี้นะคะ ค่ะ ก็หวังว่าเมนูนี้จะถูกใจหลายๆคนนะคะ ลองทำดูนะคะ ปรับปรุงรสเอาค่ะ ตามใจชอบเลยนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ